ทันที่5แล้วก็วันนี้ก็ได้ให,ให้ได้รับเกียรตินะครับเชิญคณะกรรมาการทีดกฟอกเงินและก็ยาเสพติดจากสภาผู้พุทนรัษดรท่านรองโฆษกรัฐบา,าดดลได้ตอที่จะต้องเป็นงานช่วยในการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้ว่าการเผายาทำลายครบตามจํานวนที่กับคุณหรือไม่วันนี้เราก็เลยมีโอกาสได้มาร่วมเป็นสักขีพยานแลวก็ร่วมเข้ามาวันพรุ่งนี้ก็จะมี อยากให้ทุกท่านติดตามนะคะเพะวันนี้นนบศเรานัาเจ้าเปนเจาการ,การ,รสอบยาไอน,นะคะเก็จะเปลี่ยนจากสยไม่มีสีเป็นสีส้สสสสมมตาบางทีนะคก็แสดงว่าเป็นเนอเฟตามี Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова